สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เกษตรตามประสาพามาดู บ่อปลาเล็กๆนะครับของน้องนนท์ นะครับ เอาน้องนนท์สวัสดีทักทายมองหน้าหน่อย
โอ้อยากอายครับ
เอาอยากอายปะล่ะ เอานี่สระน้ำนี่ลึกไหมน้องนนท์
เจ็ดเม็ดแล้ว
โอ้ลึกเจ็ดเมตรพี่น้อง เมื่อก่อนนี้มันเป็นเป็นยังไงเป็นที่เป็นที่นาเหรอ
เป็นที่นาครับ
อ๋อเมื่อก่อนทำนาแล้วขุดสระมากี่ปีแล้วเนี่ย
หกปีครับ
อ๋อขุดสระมาหกปีแล้ว อ๋อเมื่อก่อนมาขุดสระนี่เป็นยังไงแถวนี้เขาไม่ได้ขุดสระขุดอะไรกันเขาว่ายังไงเราไหม
เขาไม่มีซะหรอกครับ
เมื่อก่อนไม่มีสระด้วย เราเป็นเจ้าแรกมาขุดสระเลย
เจ้าแรกเลยครับ
โอ้เขาว่ายังไงคนแถวนี้
เขาว่าบ้าเลยครับ
โอ้เขาว่าบ้านะ
เขาว่าเสียดายนะ
อ๋อเสียดายนามาขุดสระทำไม หลังจากผ่านไปกี่ปีแล้วนี่
ผ่านไปหกปีแล้ว
ผ่านไปหกปีเขาว่าไงบ้าง
เขาก็
เขาได้กินปลาด้วยแล้ว
เนี่ยเขาเริ่มได้กินปลากิน
อ๋อหายบ้าแล้วใช่ไหม
รับบาแล้ว
อ๋อเอานอกเหนือจากจากบ่อปลาเนี่ยให้อาหารปลาดูเอาลองให้โอ้โหปลาตัวใหญ่งั้นเลย โอ้โห อันนี้ลึกเจ็ดเมตรใช่ไหม
ครับ
ลึกเจ็ดเมตรนอกเหนือจากนอกเหนือจากที่ขุดสระแล้วนี่มีปลูกผลไม้รากไม้อะไรด้วยไหม
หลายอย่างครับ
โอ้มีหลายอย่างเลย ไหนลองลองไปดูสักหน่อยชมสวนเล็กๆนะครับเปลี่ยนจากที่นามาขุดสระน้ำเลี้ยงปลา โอ้นี่มีแปลง มีกล้วยมีเผือกมีมะพร้าวมีฝรั่งโอ้เยอะแยะมีผลไม้อีกเยอะทีเดียว อันนี้มาดู อันนี้กระท่อม โอ้มีแขกด้วยมีแขกมานอนด้วย